หลวงปู่พระศรีวรยาน ซึ่งเป็นประธานสงฆ์และเป็นอุปัชฌาย์ของอาตมา แล้วก็กราบนมัสการพระอาจารย์สถาพร ที่ให้โอกาสได้ เสวนาในวันนี้และ นมัสการพระเถรานุเถระและ สหธรรมิกภิกษุทุกรูปแล้วก็เจริญพรไปยังอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านทุกคน นะครับก็ให้เอามือลงตามสบายๆนะในการฟังธรรมจะได้ ฟังธรรมแบบสบายๆหัวข้อเสวนาในวันนี้นะเอาแบบกระชับกระชับนะเพราะว่าผมอาจจะรีบมา แต่ว่า ปักตะไคร้แล้วมั้ง พรหฺมาติ มาตาปิตโร ปุพพาจริยาติ วุจฺจเร อาหุเนยาจะ ปัตตานังปัจฉายะอนุกัมมังปกา มารดาบิดาผู้อนุเคราะห์บุตร ท่านเรียกว่าพรหม บูรพาจารย์ ครูคนแรก อาหุเนยบุคคล บุคคลที่ควรบูชาของบุตรทั้งหลาย อาตมาก็จะไม่ พูดพร่ำพรรณนาเยอะในเรื่องของพระคุณของ บิดามารดานะเพราะว่า ครูบาอาจารย์หลายรูปก็ได้อธิบาย ก็คงจะเข้าใจแล้วในเรื่องของพระคุณของบิดามารดา แต่อาตมาจะมาพูดในเรื่องของการตอบแทนหรือว่าการบูชา คุณของบิดามารดาเนี่ยอย่างหลวงปู่นี่ก็เป็น อาหุเนยบุคคลบุคคลที่ควรบูชาเพราะเป็น อุปัชฌาย์ของอาตมาด้วยนะ ทุกคน ก็คงจะต้องมีพ่อมีแม่กันทุกคนนะเนาะ การที่จะตอบแทนคุณพ่อแม่ มันต้องตอบแทนยังไงญาติโยม สร้างบ้านให้หลังละ100 ล้านไหม หรือว่าให้เงินสัก100 ล้านไหม เวลาเจ็บป่วยก็ดูแลท่านพาท่านไปส่งโรงพยาบาลไหม สิ่งเหล่านี้ โยมคิดว่า มันเลิศหรือยัง พระองค์บอกว่าไม่เลิศเลย ไม่เลิศ ไม่ประเสริฐที่สุดดีแต่ว่าไม่ประเสริฐที่สุด สร้างบ้านให้ดูแลบีบนวดอย่างดีทุกวี่ทุกวัน ก็ยังไม่ถือว่าประเสริฐที่สุดนะ แล้วอะไรล่ะประเสริฐที่สุดนะ พระศาสดาตรัสไว้ว่า การที่จะบูชาหรือตอบแทนพระคุณหรือ ทำความกตัญญูต่อพ่อแม่ที่ประเสริฐที่สุดนะ หนึ่ง จะต้องยังบิดามารดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา สัมปทา เป็นยังไงอ่ะ ศรัทธาสัมปทาเนี่ย แต่ก่อนเอาง่ายๆว่าแม่ของอาตมาพ่ออาตมาเนี่ยอาจจะไปวัดปีละครั้ง แต่อาตมามาบวชเนี่ยโอ้มาเกือบจะทุกวันเลยอันนี้ก็เรียกว่ายังบิดามารดาให้ผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศีลให้มีศรัทธาสัมปทานะเพราะว่าการที่จะทำอะไรก็ต้องมีศรัทธาก่อน เหมือนกับที่พระอาจารย์ มหาด็อกเตอร์คุณาวุฒิ ได้พูดไว้ว่าแม่ของพระสารีบุตรแต่ก่อนก็ไม่ศรัทธาในพระพุทธเจ้า พอมาศรัทธาในวันสุดท้ายได้เป็นพระโสดาบันเลยนั่นก็เกิดจากความศรัทธาแต่ก่อนไม่ศรัทธาก็นับถือลัทธิพราหมณ์ใช่ไหมจงเกลียดจงชังกับ พระพุทธเจ้านี่แหละเขาเรียกว่าศรัทธาสัมปทา ข้อที่สอง ฟังดีๆนะข้อที่สองยังบิดามารดาผู้ทุศีล ให้เป็นผู้ที่มีศีลสัมปทา เป็นยังไงอ่ะแต่ก่อนนี่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ก่อนอาตมามาบวชแม่อาตมาก็สาวหลอกทุกวันเลยนะฆ่าสัตว์ทุกวันทุกวัน ทุกวันนี้ยังมีใครสาวหลอกอยู่ บังเอิญก็ได้เข้ามาบวชใน ที่นี่ก็ไปดู YouTube ไปเจอพระอาจารย์องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นอรหันต์สันโดษหลวงพ่อถวิล ก็บอกว่าแม่ของท่านก็สาวหลอกไปตกนรก อาตมาก็ ตั้งแต่วันนั้นเลยก็บอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะแม่ห้ามสาวหลอกเลย ตั้งแต่วันนั้นถ้าไม่หยุดก็ จะสึก บวชได้3 วันจะสึกซะแล้ว เดิมพันเลยขอสึกนะ ในเมื่อให้ลูกชายมาบวชมารักษาศีลเนี่ยแต่แม่ไม่รักษาศีลเนี่ยยังฆ่าสัตว์อยู่เนี่ย อาตมาไปเห็นเด็กดักแด้ในบ้านชาติเนี่ย ไม่รู้เขาทำกรรมอะไรไว้นะเกิดมาผิวถลอกปอกเปิด แต่เป็นญาติของโยมเขียว ต้องใช้ผ้าก๊อซผ้าอะไรทายาอยู่ตลอด นะทุกวี่ทุกวันนะ นั่นคืออาจจะเป็นเพราะการสาวหลอกนั่นคือเศษเสี้ยวกรรมนะโยมแม่ เพราะว่าการได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องหลุดจากนรกมา แล้วพอมาเป็นมนุษย์แค่เศษกรรมแค่นั้นยังได้รับผลกรรมขนาดนั้น เพราะได้ใช้กรรมในนรกมากมายมหาศาลเท่าไหร่นั่นคือยังบิดามารดาให้เป็นผู้ทุศีล ให้เป็นผู้มีศิลปะสัมปทาอันนี้ข้อที่สองนะ ข้อที่สามยังบิดามารดา ผู้มีความตระหนี่ให้มี การจาคะสัมปทาจาคะสัมปทาก็คือการให้นั่นเอง มาวัดทุกวันก็ต้องให้อยู่แล้วเนาะนำข้าวนำน้ำมาถวายให้ ลองไม่มาดูสิสึกแน่ นั่นเป็น ยังบิดาให้มี จาคะเมื่อเราจาคะทุกวี่ทุกวันจาคะเรื่อยๆบุญกุศลก็ย่อมพอกพูนขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้มันก็เป็นส่วนดีนี่แหละคือพระพุทธเจ้าบอกว่าเลิศที่สุดนะแบกพ่อแม่ขึ้นบนบ่าทั้งสองข้างให้พ่อแม่ขี้เยี่ยวลดลงมายังไม่ประเสริฐให้พ่อแม่ขี้ใส่เยี่ยวใส่ตลอด100 ปีพระพุทธเจ้าบอกไม่ประเสริฐเลย เพราะว่าให้ทรัพย์100 ล้านก็กินได้ชาติเดียวใช่ไหมแต่ถ้าให้อริยทรัพย์เนี่ยให้พ่อแม่ติดตัวไปมันอาจจะกินได้หลายชาติก็ได้หรือถ้าได้โสดาบันก็ปิดกั้นอบายเลย ไม่มีทางที่จะไปตกไปสู่โลกที่ชั่วนะโลกที่ชั่วก็มี สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉานนะนี่ เปรตยังดีกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ สัตว์นรกอีก3โลกที่ชั่วโลกที่ดีที่ประเสริฐก็คือมนุษย์กับเทวดาเท่านั้น การที่ได้เกิดเป็นมนุษย์พระพุทธเจ้าบอกว่า นานพอๆกับพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมาเกิดระหว่างที่พระพุทธเจ้าองค์หน้ามาเกิดเราทำอะไรเราไปตกนรกอยู่ที่ไหนถ้าเราไม่ได้เป็นโสดาบันในชาตินี้นั่นน่ะสิน่าคิด อันนี้ฝากให้คิด ข้อที่สี่ยังบิดามารดาผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญาสัมปทาโอ้อันนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์นะที่อาตมาจะ พูดเลย จุดไคลแม็กซ์การเป็นผู้ไม่มีปัญญาให้มีปัญญาก็คือยังไง เมื่อมาวัดทุกวันที่มาวัดของพระอาจารย์สถาพรนี่ก็มีโอกาสได้มาฝึกสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ อันหนึ่งก็คืออานาปานสติ คือการเอาจิตอยู่กับกายนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อานาปานสติหรือกายตาคสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะนั้นชื่อว่าชนเหล่านั้นไม่หลงลืมนะอมตะก็คือ เรียกว่านิพพานนั่นเองนิพพานอมตะจิตหลุดพ้นพวกนี้30 กว่าชื่อที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า พระพุทธเจ้ารับรองว่าผู้ที่เอาจิตอยู่กับกายพระเจ้ารับรองเลย ไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วและก็จะได้นิพพานได้แน่นอน ไม่ว่าชาติใดก็ชาติหนึ่งเอาสติอยู่กับกายจนถึงตอนตายเนี่ย นะสมมติว่าเราให้เงิน100 ล้านเราจะลืมดูแลพ่อแม่บ้างดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างแต่ถ้าให้พ่อแม่เนี่ยมาฝึกสติปัฏฐานสี่เอาจิตอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้าจนวาระสุดท้ายถึงแม้ท่านจะนอนป่วยอยู่เตียงพงาบพงาบ นั่นแหละพระพุทธเจ้าบอกว่าสรรเสริญที่สุดให้พ่อแม่มาฝึกสติปัฏฐานสี่ฝึกอานาปานสติกำหนดลมหายใจเข้าออกให้จิตเป็นอุเบกขานะขณะที่จะสิ้นลมเนี่ยพระพุทธเจ้ารับรองว่าเพื่ออาจจะได้บรรลุธรรมในขั้นนั้นเลยนะอันนี้ประเสริฐที่สุดพระพุทธเจ้ายกย่องที่สุด กายาคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้ว อมตะนั้นชื่อว่าชนเหล่านั้นได้บริโภคแล้วนะอมตะก็คือได้บริโภคมีโอกาสได้สัมผัสนิพพานแล้ว กายาคตาสติ อันบุคคลเหล่าใดซ่องเสพแล้ว อมตะนั้นชื่อว่าบุคคลเหล่านั้นได้ซ่องเสพแล้วนะ นี่พระพุทธเจ้าตรัสไว้สามข้อนี้นี่คือผู้มีปัญญาคือการทำให้พ่อแม่ได้มีปัญญาได้มา ฝึกยกมือยกไม้ท่าทางกำหนดรู้ลมหายใจเดินจงกรมอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าประเสริฐที่สุดกว่าให้เงินเป็นร้อยล้านสร้างบ้านให้หลังละร้อยล้านให้เงินเพราะใช้ได้แค่ชาติเดียวแต่ถ้าหาก ให้พ่อแม่ได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย เผลอๆได้เป็นอรหันต์ในชาตินี้หรือหลุดพ้นเป็นโสดาบันอย่างน้อยก็ปิดอบายภูมิได้นะ นี่แหละก็คือการตอบแทนคุณบิดามารดาที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุดพระพุทธเจ้ายกย่องไว้สี่ข้อนี้นะก็ขอฝากให้ญาติโยมทั้งหลายนะเวลาก็ใกล้ล่วงเลยมาแล้วขอจบการเสวนาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสาธุ
ขอบพระคุณพระอาจารย์วทัญญูมากเลยนะครับก็ แต่ว่าเป็นพระรูปหนึ่งที่อยู่ด้วยกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเรานี่แหละนะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลา จะกราบนิมนต์อาจารย์พระครูปลัดสุขพรหม เมธพรหมรังสีนะครับก็ มาจากสำนักสงฆ์เทพารมบ้านโนนไฮ